สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันอังคารที่ 8 ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรจะเดินทางไปที่สปป.ลาว เพื่อร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 44 และครั้งที่ 45 ติดต่อกันครับ และการเดินทางในครั้งนี้นะครับน่าสนใจตรงที่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นแขกอย่างเป็นทางการของประเทศลาว ซึ่งแน่นอนนะครับการประชุมในครั้งนี้มีหลากหลายประเทศเข้าร่วม อาทิเช่นประเทศที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคนี้นะครับก็คือ 10 ประเทศ และนอกจากนั้นก็ยังมีประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินเดีย ประเทศออสเตรเลีย ประเทศแคนาดา และประเทศนิวซีแลนด์เป็นต้นครับ ในการเยือนประเทศลาวในครั้งนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้รับการต้อนรับจากผู้บริหารของประเทศลาวจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ และก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามเอกสารต่างๆ และนอกจากนี้ครับ จะมีการเข้าเยี่ยมคารวะนายสอนไสศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว และนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศ และนอกจากนี้ครับยังพบกับนายชัยสมพรพรหมวิหาร ประธานสภาแห่งชาติของลาวด้วย ในการประชุมกรอบผู้นำอาเซียนในครั้งนี้เนี่ยนะครับครั้งที่ 44 และ 45 เนี่ยประเทศไทยในฐานะตัวแทนก็คือท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุมเลยนะครับกรอบที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจนี้ก็คงจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคดิจิตอลครับอาจจะใช้เงินในระบบอิเล็กทรอนิกส์หรืออาจจะใช้ในรูปแบบต่างๆ ที่มีการพัฒนาในปัจจุบันนะครับนอกจากนั้นครับก็ยังเป็นการส่งเสริมธุรกิจ SME ขนาดกลางและขนาดย่อมในอุตสาหกรรมต่างๆ ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนก็เป็นไปได้ ก็จะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศต่างๆ ในภูมิภาคอาเซียน รวมถึงปัญหายาเสพติดก็ต้องพูดคุยกันนะครับว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาจะทำกันแบบไหนอย่างไรในประชาคมอาเซียนครับ ส่วนความมั่นคงด้านพลังงาน อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันนะครับ มีการใช้ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำพลังงานลม อาเซียนก็จะมีการพูดคุยกันในกรอบครับว่าตกลงแล้วผลิตที่บ้านเธอใช้ในบ้านฉันได้หรือไม่แบบไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประชาชนคนไทยก็จะมีโอกาสที่จะได้ใช้พลังงานในราคาที่ถูกลงในอนาคตนะครับ ส่วนความมั่นคงด้านอาหารก็อาจจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างประชาคมอาเซียนครับ เนื่องจากเป็นที่ยอมรับในโลกนะครับว่าครัวของอาเซียนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งอาหารสำคัญ ที่จะส่งออกไปยังภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันออกกลางตะวันออกไกล หรือแม้แต่ในทวีปอเมริกานะครับ ส่วนการบริหารทางด้านสาธารณสุข ต้องยอมรับนะครับว่าไทยของเราเนี่ยได้รับความชื่นชม โดยเฉพาะรัฐบาลปัจจุบันนี้เราได้ทำโครงการที่มีชื่อว่า 30 บาทรักษาทุกที่ ก็อาจจะเป็นกรอบในการพูดคุยกันในประชาคมอาเซียนเหมือนกันนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมครับแน่นอนนะครับแผ่นดินเราไม่มีรั้วรอบขอบชิดเวลาเกิดไฟไหม้หรือเกิดการเผาป่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 ดังที่เป็นข่าวมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นกรอบการพูดคุยกันเนี่ยก็จะพูดคุยกันครับว่าทำอย่างไรในประชาคมอาเซียนเนี่ยเราจะสามารถลดมลภาวะที่เป็นพิษได้อันนี้ก็จะเป็นกรอบที่น่าสนใจนะครับส่วนเศรษฐกิจสีเขียวครับยกตัวอย่างเช่นบ้านหลังหนึ่งหรืออาคารสถานที่ราชการอาจจะต้องมีการปลูกต้นไม้หรือว่าเพิ่มออกซิเจนเพื่อเป็นการลดคาร์บอนของเสียในสังคมในประชาคมอาเซียนครับ นอกจากนี้ก็ยังสอดรับกับความเป็นกลางทางด้านคาร์บอนซึ่งหลายประเทศทั่วโลกก็เริ่มที่จะดำเนินการเรื่องนี้กันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นสาระสำคัญที่จะมีการประชุมในกรอบสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 44 และ 45 ที่จะเริ่มต้นในวันอังคารที่ 8 ไปจนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับ ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 44 และ 45 ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าคนไทยต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับเนื่องจากเป็นการเดินทางเป็นครั้งแรกในการประชุมสุดยอดผู้นำที่ประเทศสปป.ลาวครับนอกจากการเดินทางไปประชุมกรอบผู้นำและก็รวมทั้งการประชุมร่วมกับประเทศอื่นๆนอกอาเซียนแล้วเนี่ยนะครับไทยในฐานะประเทศที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียนก็จะแสดงบทบาทและก็มีการประชุมหารือกันเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและประชาคมอาเซียนครับ